นี่ก็ท่านก็บอกว่าทำงานก่อนทำงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามย้ำว่าเอ๊ะตกลงประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงกันแน่
ค่ะ อืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวก็ไปถามในฐานะที่อย่างที่บอกไปนะครับท่านก็เป็นประธานกตร
ค่ะ
โดยตำแหน่งของท่านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับสำหรับประเด็นของความขัดแย้งในครั้งนี้นั้นนะครับท่านนายกบอกว่ายังไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะเพราะว่ายังเป็นเพียงแค่การถูกออกหมายเรียกเท่านั้นแต่ถ้าถึงเวลาหยุดก็ต้องหยุดแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็รู้หน้าที่ดีไม่ต้องกำชับพิเศษด้วยนี่แหละครับหลายคนก็โฟกัสไปไกลถึงหลายๆเรื่องเลยทีเดียวเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันเกิดรอยร้าวขึ้นแล้วในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับให้สัมภาษณ์ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายทุกวันนี้แม้ว่าถูกหมายเรียกแต่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งจับก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ตอนนี้ก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งในวันนี้ก็มีการเจอกันด้วยนะครับและก็ชมด้วยว่าแต่งตัวนอกเครื่องแบบมาหล่อเลยจำแทบไม่ได้นี่ท่านท่านนายกบอกว่าอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เมื่อถามว่าต้องกำชับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่นั้นเพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคดีและก็ประชาชนก็ถือว่าตอนนี้กำลังจับตาดูเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ครับเชื่อว่าผบตรรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไรท่านรู้กระบวนการทางกฎหมายอยู่แล้วอีกทั้งขณะนี้เรื่องก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วฝ่ายกฎหมายหรือว่าฝ่ายตำรวจก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วครับ
อืม คือนายกก็จะย้ำว่าตอนนี้เรื่องมันไปถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ไม่ได้มีข้อกังวลใดๆ
อืม
แล้วก็ยังไม่ต้องหยุดปฏิบัติงานนะคะ ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าทางด้านของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาคอยตามนักการเมืองระดับสูง เพื่อขอให้ช่วยเรื่องคดีหรือเปล่า เรื่องนี้ท่านนายกก็ตกใจนิดนึงแล้วก็ตอบกลับมานะคะ แล้วบอกว่าผมเหรอ แล้วก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่มีไม่มี ยืนยันว่าไม่มีการพูดเรื่องคดีของใครทั้งสิ้นเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นคนยังไง เรื่องพวกนี้นายกเองก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกค่ะ
ผมว่าท่านผบรู้อยู่แล้วครับว่าต้องทำอะไรครับผมว่าท่านท่านรู้ท่านรู้กระบวนการกฎหมายอยู่แล้วนะครับนะครับ
เพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าประชาชนอาจจะกังวล
แต่ตอนนี้มันเรื่องมันกระบวนการมันถูกมูฟไปที่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะฮะฝ่ายฝ่ายกระชับกฎหมายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วฝ่ายตำรวจก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะผมว่านะครับ
ในการ มี มีคำถามแบบหลายๆแบบมาตามผู้ที่แบบว่าเอ่อเป็นนักการเมืองระดับสูงอะไรเงี้ยค่ะ จะมีการแบบเรียกให้ช่วยคดีอะไรอย่างเงี้ย
ผมเหรอฮะ ไม่มีไม่มีไม่มีหาผมอ่ะ ไม่มีเลยครับไม่มีการพูดเรื่องคดีของใครทั้งสิ้นเลยครับไม่มีเลยครับ เขารู้ฮะเขารู้เขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงเรื่องเรื่องพวกนี้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับผมว่าไปตามกระบวนการกฎหมายอยู่แล้วนะครับ นะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วย
คือเจตนาของผู้สื่อข่าวนี่ก็อาจจะถามรวมไปถึงก่อนหน้าที่บิ๊กโจ๊กจะมาปฏิบัติภารกิจกับท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
เห็นภาพนั้นอยู่ใช่ไหมครับวันที่อดีตนายกทักษิณไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เห็นบิ๊กโจ๊กไปด้วยผู้สื่อข่าวก็เลยอยากจะถามไปถึงประเด็นนั้นแต่ท่านนายกก็บอกว่าผมเหรอก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันอันนี้ท่านนายกก็ตอบประเด็นนี้ชัดเจนมากๆนะครับและพอถามว่าตอนนี้นี่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าวงการสีกากีมีการรบกันนอกศาลตอบโต้กันไปมาระหว่างสองฝ่ายท่านนายกก็ตอบว่าตนเชื่อว่าตอนนี้ก็เบาลงไปแล้วจากสองอาทิตย์ที่แล้วแต่ถ้าให้แนะนำก็ให้ไปทำงานกันไปเพราะว่าอย่างที่บอกตนไม่ฟังว่ามีการตอบโต้หรือว่าให้ข่าวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดประชาชนอยากให้ตำรวจไปทำหน้าที่ตรงนี้มากกว่าซึ่งเรื่องเหล่านี้ตนก็ได้กำชับไปแล้วว่าต้องทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดทุกเรื่องเพราะว่าทุกสุขของประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนี่เป็นประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องคดีแต่อย่างใดก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ไปตามปกติและก็ไม่ได้มีการไปกำชับท่านผบ.ตร.ในเรื่องของการไปดูแลคดีนี้แต่อย่างใดนะครับและก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปให้โฟกัสไปที่การทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดก่อนนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ส่วน